ดิฉันนางสาว Kanyaporn Phokaew รหัสนักศึกษา หก เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ จะมาแนะนำการปิดสินค้าคงเหลือต้นงวดและปลายงวดนะคะ เริ่มต้นด้วยระบบบัญชีและสินทรัพย์ เลือกรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหว เลือกเดือนที่เราต้องการนะคะ ในที่นี้คือเลือกเดือนมกราคม ตกลง แล้วก็เลือกสินค้าตั้งแต่สินค้ารายการที่ หนึ่ง จนถึงรายการสุดท้ายค่ะ ให้ Export ไฟล์เป็น พี ดี เอฟ ค่ะ แล้วกดลูกศรขวามือ กด Yes ค่ะ การร้องขอรายงานสำเร็จ ได้รับรายงาน สินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวแล้วก็ให้กดตกลงนะคะ รายงานสินค้าเคลื่อนไหว ก็จะปรากฏขึ้นนะคะ ก็ให้ดาวน์โหลดไฟล์เอาไว้ดูได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็กลับไปปิดบัญชีกันนะคะ เลือกไปที่หน้ารายงานทางภาษีเหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนลงมาจนเจอปิดบัญชีภาษีค่ะ เลือกเดือนที่จะต้องการปิดคือเดือนมกราคม เลือกสมุดรายวัน คำอธิบาย ปิดบัญชีผ่าปิดบัญชี สินค้าคงเหลือ ปิดบัญชี ต้นงวด ปลายงวด มกราคม สองห้าหกแปด หลังจากนั้นเลือกปิดอัตโนมัติ ในกรณีที่ข้อมูลไม่มานะคะ เราก็เลือกบันทึก เลือกบันทึกเองเนาะ เป็นสินค้าสำเร็จรูป search เป็นสินค้าสำเร็จรูป สินค้าสำเร็จรูปคงเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทแปดสิบสี่สตางค์ อันที่สองเป็นต้นทุนขาย ต้นทุนขายสินค้าอยู่ด้านเดบิต ยอดเป็น หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ อันสุดท้ายเป็นสินค้าสำเร็จรูป ต้นงวดและปลายงวด เครดิต หนึ่งแปดห้าเก้าเจ็ดหกจุดหกเจ็ด หลังจากนั้นให้กดบันทึกได้เลยค่ะ